สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้โดนัทจะพาเพื่อนๆมาทำเซต DIY เทียนหอม ทำเองง่ายๆที่บ้านเพียงแค่เพื่อนๆมีไมโครเวฟนะคะ เพราะอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ มีครบทุกอย่างเลย และอันนี้ที่โดนัทซื้อมาก็จะเป็นเซต แปดสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ แปดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เลย แปดสิบเก้า จะเป็นไซส์เล็กที่สุดนะคะ ก็จะได้ผลงานกลับมาทั้งหมด สาม ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่งมาก็จะได้กล่องในลักษณะแบบนี้เลย เปิดมาปุ๊บ ก็จะเจอกับวิธีทำที่ทางร้านให้มานะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นถ้วย ถ้วยสำหรับละลาย Soy Wax นะคะ ช้อนเอาไว้คน แล้วก็มีพิมพ์ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวเชื้อน้ำหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีของตกแต่งให้ทั้งหมดสองอย่าง มีสี แล้วก็มีไส้เทียนนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ทางร้านให้มาก็จะเป็น Soy Wax ค่ะ แล้วก็มีกระดาษฟอยล์ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็วางไส้เทียนลงไปในภาชนะ ไส้เทียนเขาก็จะให้มาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ต่อไปก็เท Soy Wax ลงไปในแก้วกระดาษแล้วเข้าไมโครเวฟ หนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีครึ่ง สองรอบนะคะ เอาไปเข้าไมโครเวฟ
โอ้โหละลายแล้ว
โอ้ ละลายแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่สีได้เลย อันนี้นะคะโดนัทก็จะทำเป็น two-tone นะ แล้วก็จะแบ่ง Soy Wax ออกเป็นสองถ้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่สี อันที่เราไม่ได้ใส่สีเนี่ย มันจะเป็นสีขาวนะ ใส่แล้วก็รีบคนนะคะ ถ้าสีมันไม่ละลายก็ไปเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งเราให้ Soy Wax อุ่นก่อนนะคะ เราจึงใส่น้ำหอมลงไป เพราะว่าถ้าใส่ตอนมันร้อนเนี่ย น้ำหอมมันจะระเหยนะคะ ตอนนี้อุ่นแล้วเราก็จะแบ่งใส่กลิ่นเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราจะทำเป็น layer นะคะ เราก็จะใส่สีชมพูลงไปก่อน รอจนชั้นนี้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้ลงไป อันนี้นะคะเราก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะ แล้วถ้าเราทิ้งไว้สิบนาที อันนี้แข็งตัวเนี่ย เราก็ต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟใหม่นะคะ ประมาณยี่สิบวินาทีก็พอ อันนี้ก็ได้ที่และเรามา ใส่กันเลย เดี๋ยวเรารอดูตอนมันแห้งนะคะ พอหน้าเทียนเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะตกแต่งตามใจชอบได้เลย เราห้ามใส่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท็อปปิ้งมันจะจม แล้วก็ห้ามใส่ตอนแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าท็อปปิ้งมันจะไม่ติด กะเวลาให้พอดีนะ อันแรกนะคะจะเป็นผีเสื้อเราจะตกแต่งเป็นดอกไม้แห้ง เราก็ใช้อะไรกดๆลงไปนิดหน่อย จะเป็นกระดิ่งนะคะ เราจะทำแบบเป็น บิสกิตจุ่มๆ แล้วก็ใส่เม็ดอันนี้ลงไป ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว อันนี้เราจะไม่ตกแต่งอะไร เสร็จไปแล้วนะคะกับการทำเซตเทียนหอม DIY ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อไปลองเล่นนะคะ ก็ไปที่ ไอ จี นี้ได้เลย หอมมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดู วันนี้โดนัทไปแล้ว บ๊ายบาย